เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับ BellyBell Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Euro Truck Simulator 2 เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ GPS นะครับซึ่งหลายคนถามมานะครับว่าไอ้ GPS ตัวนี้มันทำยังไงครับทำไมของคนอื่นมีของผมไม่มีนะครับหรือว่าตัวเกมอัปเดตแล้วของคนอื่นมีแต่ทำไมของผมอัปเดตก็ไม่มีนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไอ้ตัว GPS นี้เขาลง mod กันนะครับโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเข้ามาที่หน้า mod เลยนะครับมาดูพวกนี้เลยนะครับเนี่ย จะเป็น GPS RG Pro นะครับ ก็จะมีแถบด้านบนเหมือนกันนะครับผมมี GPS ด้านบนอย่างเงี้ยครับเป็นแผนที่นะครับผม โอเคซึ่งผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าหลายคนที่ยังไม่รู้แล้วสอบถามผมมาผมพยายามตอบอยู่นะครับก็บางครั้งผมก็ <laughs> ไม่ค่อยได้อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกมนี้เท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ติดงานนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง BellyBell ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมช่วงนี้ก็โควิดมาระวังตัวกันด้วยนะครับผมโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับท่านผู้ชมเข้ามาที่หน้า เว็บของ mod ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้นะครับ เป็น mod GPS RG Pro นะครับผม ก็เราจะลงตัวนี้กันนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับท่านผู้ชมก็มีดาวน์โหลดอยู่นะ ท่านผู้ชมก็เลือกเลยนะครับดาวน์โหลดจะดาวน์โหลดตัวไหนก็เลือกเลยนะครับผมดาวน์โหลดตัวบนก็แล้วกันนะครับ โอเคกด confirm ดาวน์โหลดไปนะครับมันก็จะมีเว็บหลอกนะครับแล้วก็กาทิ้งไปนะครับกดอีกทีนะครับผม ส่วนมากเว็บปัจจุบันนี้เขาก็จะใส่เว็บหลอกเข้ามาเยอะนะครับเพื่อกันระบบ AI ต่างๆนะครับผม โอเค ก็กดไปที่ฟรีดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเว็บหลอกอีกนะครับ โอเคมันก็ดาวน์โหลดให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ปิดไปนะครับ โชว์โฟลเดอร์ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ โอเคก็จะเป็นตัวนี้นะเดี๋ยวผมพับลงนะครับ นี่ตัวจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น GPS RG Pro ตัวนี้นะครับผมเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับเวอร์ชัน 1.39 นะครับ ถ้าใครยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ก็อัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ โอเคนะครับก็ทำการแตกไฟล์มันออกมานะครับผม คลิกขวานะครับแตกไฟล์นะครับ ก็จะได้ไฟล์โฟลเดอร์ออกมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับไอ้อันนี้ mod นี้นะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันต้องการ DLC ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ มันก็บอก น่าจะไม่ต้องการนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็สามารถลองลงไปก่อนนะครับถ้ามันต้องการ DLC มันจะเด้งหรือมันอะไรหรือท่านผู้ชม ที่ยังไม่มี DLC ก็ช่วงนี้กำลังลดราคานี่นะครับก็ท่านผู้ชมรีบซื้อเลยก็ได้นะครับมันลดราคาเหลือไม่กี่บาทนะครับเหลือบาง DLC ก็100กว่าบาทนะครับจาก300นะครับผม บาง DLC ก็ ไม่ถึง100เลยนะครับก็สามารถซื้อใน Steam ได้นะครับรีบซื้อเลยนะครับช่วงนี้ช่วงปีใหม่กำลังลดนะครับ โอเค เพราะว่าส่วนมากแผนที่หรือเป็นพวกนี้ครับพวก mod ต่างๆส่วนมากมันก็จะมี DLC เข้ามาร่วมเยอะแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะลงตัว mod กันนะครับตัวนี้เป็นตัว mod นะนามสกุลจะเป็น SCS นะครับก็คือตัว mod นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับคลิกขวาไปที่ คัสหรือตัดนะครับผม ไปที่ Document นะครับไปที่ Euro Truck นะครับไปที่ mod นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมนี่ลง mod ไว้เพียบเลยนะครับ โอเคแล้วก็เพจมันลงไปนะครับนี่ก็จะเป็น GPS R Pro นะครับ ก็เข้าเกมปกติของท่านผู้ชมเลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้โปรแกรม โอเคกดเล่นไปนะครับผมอย่าลืมนะเวอร์ชั่นต้องเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับท่านผู้ชมจะดูเวอร์ชั่นยังไงนะครับผมคลิกขวานะครับไปที่คุณสมบัตินะครับตอนนี้มันอัปเดตใหม่นะครับของ Steam นะครับแต่ก่อนมันยังไม่เป็นอย่างนี้นะครับผมทำไมลิ้นพันกันโอเค นี่ครับไปที่ beta นะครับถ้าใครจะอยากจะเปลี่ยนเวอร์ชันเนี่ยแล้วก็เลือกที่ไม่มีนะครับก็คือจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเวอร์ชันอื่นก็สามารถเลื่อนลงมาได้นะครับก็จะมีหลายเวอร์ชันเลยนะครับ โอเคนะ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจเรื่องอัปเดตนะครับ ต้องเป็นเกมแท้นะครับท่านผู้ชมลืมบอกไปนะครับ โอเคกดเล่นไปนะครับเสียเวลานะครับ <laughs> เสียงดังหน่อยต้องขออภัยนะท่านผู้ชม โอเคครับ เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะ ก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชมเป็น GPS RG นะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดเปิดใช้งานเลยครับนี่กด confirm ไปนะครับท่านผู้ชม กด continue ไป กดโหลดไปนะครับ continue ไป โอเคนะครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับท่านผู้ชมก็เล่นเกมตามปกตินะท่านผู้ชมเดี๋ยวผ่อนเสียงก่อนเสียงดังมากนะครับ โอเค ผมไม่รู้นะครับว่ามันทำไมเสียงมันดังมากเลยนะครับ เวลาเข้าเกมนะครับ โอเคนะครับผม พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ท่านผู้ชมก็กดเล่นไปเลยนะครับผม กดไปเลย ตอนนี้ผมก็อยู่กับรถของผมนะครับ <laughs> อยู่ในโกดังผม มาลองดูกันนะครับว่าแถบ GPS มันจะเปลี่ยนไหมนะครับ หรือมันจะขึ้นไหมนะครับท่านผู้ชม เราสักครู่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม แถบ GPS นะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมสังเกตด้านบนนะครับ นี่ด้านบนนะ ก็จะเป็นเงินนะครับ เป็นแมปนะครับไม่ใช่แมป <laughs> เป็นเงินเป็นจดหมายนะครับผมเป็นความเร็วนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์เป็นตัวรถนะครับ ความเสียหายของรถนะครับ แล้วก็เป็นถังน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็น ความง่วงของตัวละครนะครับ แล้วก็เป็นเวลานะครับท่านผู้ชม เห็นไหม อันนี้กด F1 ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ F2 เป็นหน้าต่างเหมือนเดิมนะครับ F3 เป็นปิดนะครับ กด F3 นะ อันนี้คือเอาออกไปนะครับผม ก็กดมา1ทีนะครับ ก็จะมีแผนที่ขึ้นมาเป็น GPS ขึ้นมาด้านบนนะครับ กด F3 อีก1ที แผนที่ก็จะหายไปนะท่านผู้ชม กด F4 โอเค F4 มันก็ จะเป็นการปรับคอนโซลนะครับ หน้ารถนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ โอเคนะครับ เห็นไหม สำหรับใครสงสัยหลายคนนะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับสำหรับใครที่สอบถามผมมาเหมือนกันนะครับผมนี่ ก็จะมีแถบด้านบนนะครับผม แถบ GPS ด้านบนนะครับ เวลาลงก็ลงง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับทำตามคลิปลงได้ก็โอเค ใครลงได้ก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปได้นะครับผม โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาอัดคลิปลงต้องขออภัยจริงๆนะครับ งานผมนี่ยุ่งมากเลยครับช่วงนี้ โอเค ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง BellyBell ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดมาก็ระวังตัวป้องกันตัวเองด้วยนะครับ โอเค ไปแล้วทุกคน ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับผมเพื่ออัปเดตคลิปใหม่นะครับ อาจจะมีคลิปอื่นๆที่มันดีๆนะครับผมหรือเป็นเกมอื่นก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับวันนี้ บ๊ายบาย